สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง teeShutterB Review วันนี้พี่ตีมีวิธีซื้อ Final Cut Pro X พร้อมรวมแอปทั้งหมด ห้า แอปในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทแถมผ่อนได้อีก สิบ เดือน ข่าวดีสำหรับคนที่อยากทดลองใช้โปรแกรม Final Cut Pro X นะครับ ช่วงที่ผ่านมาที่มีโควิด สิบเก้า นะครับ ทาง Apple ก็ขยายเวลาสำหรับการทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้ทั้งหมด สาม เดือนนะครับสำหรับใครที่ลองใช้แล้วติดใจนะครับ อยากจะซื้อ Apple มีแพ็ค ห้า แอป รวมกันนะครับ เอามาขายให้ที่พิเศษก็คือซื้อ ห้า แอปเนี่ย ราคายังถูกกว่าซื้อแอปเดียวๆอีก โดยแอป ห้า แอปนี้นะครับ เป็นโครงการสำหรับการใช้เพื่อการศึกษานะครับ คนทั่วไปก็สามารถซื้อได้นะครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะนักศึกษานะครับ แต่ว่าขอให้ใช้เพื่อการศึกษาไม่เอาไปใช้ในทาง commercial ก็พอนะครับ ไม่ต้องมีเอกสารในการยืนยันว่าเป็นนักศึกษาหรือเปล่า เหมือนราคานักศึกษาแบบอื่นๆที่ Apple มีนะครับสำหรับ ห้า แอปนั้นประกอบไปด้วยแน่นอนก็คือ Final Cut Pro X นะครับ เป็นแอปสำหรับตัดต่อวิดีโอของมืออาชีพนะครับ ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันมากนะครับ น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ ก็ไปโหลดตัวทดลองใช้มาได้นะครับ ช่วงนี้ทดลองใช้ได้ สาม เดือน เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ User Interface ค่อนข้างที่จะ friendly มากๆครับ ลองไปใช้ดู ลำดับต่อไปนะครับก็คือ Motion กับ Compressor นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไปช่วยเสริมการทำงานของ Final Cut Pro X ได้นะครับ ตัวเนี้ยตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาท Motion เนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับการทำกราฟิกนะครับ สามารถทำเอฟเฟกต์ต่างๆ ใส่เข้าไปใน Final Cut ได้นะครับ หากใครทำเอฟเฟกต์เป็นสามารถทำทำไปขายหรือว่าทำใช้เองไม่ต้องไปซื้อเอฟเฟกต์จากแบรนด์ต่างๆ ได้เหมือนกันสำหรับ Compressor นะครับ ก็คือโปรแกรมการเข้ารหัสขั้นสูงนะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับ Final Cut Pro X ได้อีกเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีอีกสองโปรแกรมก็คือโปรแกรมการทำงานด้านเสียง ก็คือ Logic Pro X นะครับ เจ้าตัวโปรแกรมนี้ก็คือ ห้าพันเก้าร้อย บาท มันเป็นเครื่องมือการสร้างเสียงดนตรีขั้นสูงนะครับ ก็จะเป็นขั้นสูงกว่า GarageBand นะครับ ที่เป็นตัวฟรีนะครับ สามารถสร้างเสียงดนตรี มาพร้อมเครื่องมือและก็คลังเสียงมากมาย สามารถ mix เสียงได้ดุจมืออาชีพเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีลำดับสุดท้ายนะครับ คือ Main Stage นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับ control เสียงสำหรับคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ในแพ็ครวม ห้า แอปนี้ หากใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหลดแอปใช้ฟรี สาม เดือน หรือว่าจะเป็นซื้อแอป ห้า แอปนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านใต้นี้แล้วมาทำไปพร้อมๆกันครับเอาละครับ วิธีการที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าได้ สอง วิธีนะครับ โดยเข้าไปที่ตามลิงก์ด้านใต้ของพี่ตีนะครับ หรือไม่อย่างนั้นนะครับก็เข้า apple dot com นะครับ หลังจากเข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็สามารถค้นหานะครับ ลองสังเกตรูปเครื่องมือเป็นแว่นขยายแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปนะครับว่าการศึกษานะครับ อ่า แล้วก็คลิกไปที่ราคาส่งเสริมการศึกษาจาก Apple นะครับ กดดูเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะเจอเลื่อนลงมาประมาณกลางๆนะครับ ก็จะเจอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ อ่า ห้าแอปอันน่าทึ่งรวมเป็นหนึ่งคอลเลกชันอันทรงพลังนะครับ กดซื้อเลยนะครับ ก็จะเข้ามาที่ ตะกร้าสินค้านะครับที่เราสั่งซื้อไว้นะครับ มันก็จะบอกว่า Pro App Bundle เพื่อการศึกษา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถผ่อนชำระด้วยบัตรเครดิต เริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ แบงค์ที่เข้าร่วมก็จะมี Citibank เอส ซี บี แล้วก็ K-Bank ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนนะครับ ก็กดใส่ลงถุงได้เลยครับ หรือถ้าใครนะครับ คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็จะโผล่มาหน้านี้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ พี่ติแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว เมื่อเราคลิกใส่ลงถุงไว้นะครับ แล้วก็มาดูที่จำนวนนะครับ เลือกเป็นหนึ่งรายการนะครับ พอดีพี่ตีเข้าไปสองรอบนะครับ ก็เลยเป็นสองนะครับ นี่คือรายการในถุง สินค้าของคุณนะครับ ก็เป็น Pro App Bundle เพื่อการศึกษา แล้วก็จะบอกว่า หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ จะส่งให้ทางอีเมลนะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่หากเรามีประวัติเก็บไว้นะครับ เราถ้าไม่มีก็ไม่กรอกก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีสินค้าอื่นๆให้เลือกชมนะครับ ถ้าหากว่าต้องการสินค้าอื่นๆเนาะ ไม่ต้องการแล้วก็สามารถที่จะกดชำระเงินได้เลย เมื่อเรากดชำระเงินแล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของเขาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะใช้ Apple ไอ ดี นั่นแหละในการลงชื่อในการลงชื่อเข้าใช้นะครับ หรือว่าจะไม่ลงชื่อก็ได้นะครับดำเนินการต่อในฐานะแขกรับเชิญด้านขวานั่นเอง พี่ติขอลงชื่อเข้าใช้นะครับ พอลงชื่อเข้าใช้ไป มันก็จะล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะให้ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสั่งซื้อแบบไหนนะครับ แต่ไม่ว่าเราจะเลือกสั่งซื้อแบบไหนนะครับ แพ็กเกจนี้จะส่งทางอีเมลเท่านั้น เนาะโอเค แล้วก็มีโน้ตนะครับว่าต้องนู่นๆนั่นนี่นะครับ มีการเซ็นสินค้านะครับ มอบไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ที่ด้านล่างนะ ก็จะให้แก้ที่อยู่นะครับ เราไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกส่งทางอีเมลนะครับ ก็จะมีข้อมูลการติดต่อเพิ่มเติมที่ขอนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลขมือถือนะครับ เผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับ เขาจะได้ติดต่อเราได้ แล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อที่การชำระเงินนะครับ ในหน้าต่างนี้เนี่ยเขาจะให้เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ พี่ติเคยซื้อสินค้า Apple อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีประวัติเก็บไว้นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มบัตรเครดิตใบใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเดบิตก็ได้นะครับ ชำระเงินที่เคาน์เตอร์หรือโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ มีช่องทางหลากหลายให้เลือกนะครับ แต่ว่าเวลาเราผ่อนนะครับ เราจะต้องเป็นบัตรเครดิตเท่านั้น เนาะ หรือว่าใครมีบัตรของขวัญของ Apple Store นะครับ แล้วก็กรอกเลขบัตรของขวัญตรงนี้ได้ อ่า เราก็เลือกวิธีการชำระเงินครับ เมื่อเราเลือกวิธีการชำระเงินแล้วบัตรเครดิตนะครับ มันจะให้ใส่ รหัสยืนยันความปลอดภัยด้านหลังบัตรสามตัวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ตรงนี้ล่ะที่จะเป็นการตัดสินว่าเราจะผ่อนหรือว่าจะซื้อ งวดเดียวเนาะ เราก็เลือกไปพี่ตีเลือกผ่อน สิบ งวด เหลืองวดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็ สามารถที่จะกด ตรวจทานคำสั่งซื้อของคุณนะครับ ไปหน้าถัดไป อ่า พร้อมส่งคำสั่ง หรือยัง อ่า ดูให้ดีๆนะครับ เขาก็จะบอกว่า เออ ข้อมูลพวกนี้ถูกต้องไหม ดูดีๆนะ เช็คดีๆนะครับ ก่อนจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็กดเข้าใจข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ก็ราคารวมเท่านี้ รวม แวต เรียบร้อยแล้วนะครับ สินค้าของ Apple เนี่ย หน้าเว็บเนี่ยรวม แวต ทุกรายการนะครับ ไม่มีการบวกเพิ่มภายหลัง แล้วก็กดส่งคำสั่งซื้อได้เลย ส่งคำสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอ Finish มา มีหมายเลขคำสั่งซื้อมาให้นะครับ หลังจากนี้เราก็รอเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม วัน เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรา เอาละครับ พี่ตีก็เร่งเวลาขึ้นมานะครับ สองวันถัดไปนะครับ ทาง Apple ก็ส่งอีเมลมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อีเมลทั้งหมดจะมี สอง ฉบับนะครับ ฉบับแรกจะเป็นการส่ง password มาให้เรานะครับ แล้วก็ Copy password นี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปเปิดอีเมลฉบับที่สองนะครับ ในฉบับที่สองจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้างล่าง แล้วก็กดเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นขึ้นมานะครับ โดยไฟล์ พี ดี เอฟ เนี้ยจะมีรหัสที่จะต้องใส่นะครับ แล้วก็ใส่ password ที่ได้จากอีเมลแรกเข้าไป เราก็จะเปิดใบเสร็จออกมาได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรหัสลับสินค้าในแต่ละตัวแต่ละแอปพลิเคชันนะครับ เอามาให้เราตามนี้นะครับ เราสามารถใช้รหัสสินค้าพวกนี้ครับ เข้าไปที่ Mac App Store ได้นะครับ ก็คือ App Store ของเครื่องคอมพิวเตอร์ Mac นั่นเอง วิธีการนะครับ เราก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ทุกเครื่องจะมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Redeem นะครับ ลองเลื่อนไป ด้านล่างสุดดู สำหรับใครที่ใช้ภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นคำว่าใช้แลกนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ จะมีช่องให้ใส่โค้ดนะครับ แล้วก็เอาโค้ดจากใน เมลเมื่อครู่นี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็กด redeem นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะแจ้งว่าสำเร็จหรือไม่นะครับ อันนี้ก็สำเร็จ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถ redeem แอปอื่นๆนะครับ หรือว่าจะจบที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ระหว่างนี้มันก็จะโหลดแอปที่เรากด redeem ไปเมื่อครู่นี้นะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จเราก็ถึงจะใช้งานได้นะครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่เห็นไหม อ่า เท่านี้นะครับเราก็สามารถใช้แอปที่เราซื้อไว้เพื่อการศึกษาได้แล้วนะครับ แล้วก็หากชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็รบกวนกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตาม หรือว่าจะคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่ตีทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้เลย พี่ตีอ่านทุกคอมเมนต์ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าถ้ามีเรื่องดีๆแบบนี้จะเอามาอัปเดตให้ฟังกันอีกครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ